รออะไรกัน ฮะไม่พอเหรอ เดี๋ยวดูดิน่ะอ้วน โอ้โห
โอ้โห
นั่งขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ถึก กูนี่แถวหน้าเลยนะ
หืม
ตัวดีเลยที่สุดอะ
จะกินอะไรกันน่ะลูก แล้วดูพี่จ้าเนี่ยน่ะนอนเขาไม่สนใจเลยดูสองตัวนี้เลยเนี่ย
ตัวดีเลยอีถึกอะ
พี่โบจะเอาอะไร ฮะ เอาอะไรกัน ฮะพี่โบไม่ต้องมาเดี๋ยวทะเลาะกัน อืมรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอาให้ สองว่านอนเนี่ยมันตัวแสบน่ะเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว เอาอะไรพี่โบจะเอาอะไรครับ หืมพี่โบเอาอะไรครับ จะเอาอะไรครับผมไหนบอกหน่อยไหม พี่เอาอะไรเอากระดูกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เอานี่ใช่ไหม คนละอันใช่ไหม ใช่ไหม ใครเอา โฟดดียังครับ เนี่ยใครจะเอา เนี่ยใครจะเอา เนี่ย เนี่ยใครจะเอา อ้วนเอาเปล่า ฮะเนี่ยเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย คนละอันเนี่ยเอาไหม เอาไหม ฮะ อย่าดื้อนะเข้าใจไหมพอแล้วนะคนละอันพอแล้วไปนอนนะ เข้าใจปะครับ แล้วไปนอน นะ ไปนอนนะ โอเคเปล่า พี่จ้าไม่ต้องเดินมาลูกเดี๋ยวบ้าให้ นะ พอนะคนละอันนะเข้าใจนะ เนี่ย เนี่ยใครจะเอา ฮะใครจะเอาพี่จ้าจะเอาไหม เอาไหมอ้าว อ้าวสวัสดีครับก่อนไหนสวัสดีครับไหนสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนอ่าอ้วนอ้วนไม่ต้องมา อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว อ้าวอ้าว อ้าวพี่โบ้หนึ่งอัน ไปครับไป อ้วนหนึ่งอัน พอแล้วไปครับไปเลย เดี๋ยวให้พี่จ้าอันหนึ่ง อ่า อ่าพี่จ้าอ่ะ อ่าพี่จ้าอ่ะ อ่าพี่จ้าอันหนึ่งค่ะไปโอเคนะ จบนะ จบ หาหลังคุยเออจบ จบนะ ฮะ